และมินิเกมส์ของเราในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านี้นะฮะมีอะไรกันบ้างครับหนึ่งคือ
ตู้ปลาครับ
ตู้ปลานะฮะตู้นี้ไว้ใส่น้ำเราให้ลูกแก้วครับอยากจะให้ลูกแก้วนี้ลอยน้ำครับ <laughs> ทำยังไงดีทำให้ลูกแก้วลอยน้ำ
ก็ต้องหาภาชนะหรือทุกอย่างที่มันลอยน้ำได้มาลอยมาไว้ก่อน แล้วค่อยเอาลูกแก้วใส่ลงไป
เอาละครับและสิ่งที่เราจะมาท้าทายน้องๆนะครับที่ทำให้ลูกแก้วลอยน้ำนี่ครับเชิญเลยครับ
เอาละครับและสิ่งที่จะทำให้ลูกแก้วลอยน้ำได้จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
มันคือดินน้ำมันก้อนนี้ก้อนเดียวครับและโจทย์ข้อนี้มีชื่อว่าเรือดินน้ำมัน
และมินิเกมในวันนี้ก็มีชื่อว่าเรือดินน้ำมันน้องๆจะต้องใช้ดินน้ำมันหนักแปดสิบกรัมมาสร้างเป็นเรือที่จะต้องใส่ลูกแก้วจำนวนสามสิบลูกเอาไว้โดยไม่ให้จมน้ำหากทำได้จะได้รับลูกละหนึ่งคะแนนรวมเป็นสามสิบคะแนนเต็มครับ และความยากของโจทย์มินิเกมของเราในวันนี้ก็คือการออกแบบดินน้ำมันเพื่อรับน้ำหนักลูกแก้วถึงสามสิบลูกด้วยกันนี่แหละครับซึ่งก็จะคล้ายกับโครงสร้างเรือบรรทุกสินค้าที่โลดแล่นอยู่กลางมหาสมุทรนั่นเองหรือแม้กระทั่งที่เราเห็นได้บ่อยๆอย่างเรือบรรทุกทรายที่แล่นอยู่ตามแม่น้ำต่างๆก็ได้มีการออกแบบมาเป็นอย่างดีเพื่อรับน้ำหนักทรายจำนวนมหาศาลได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โรงเรียนโยธินบูรณะกันก่อนเลยดีกว่าครับ
และดินน้ำมันหนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับจะสามารถใส่ลูกแก้วได้มากแค่ไหนต้องมาวัดกันนะครับมีเวลาสิบนาทีพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะจับเวลา
เอาละครับเริ่มต้นมานี่ก็ต้องจัดการกับดินน้ำมันก้อนนี้เป็นอันดับแรกเลยครับ
เชิญครับ เริ่มนวดฮะเริ่มนวดครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเรือของทีมโยธินนี่จะมีหน้าตาอย่างไร
เป็นไงครับมันแข็งไหมครับ
แผ่นก่อนครับ
ทำให้มันเป็นแผ่น
ครับ
ทำไมต้องทำเป็นแผ่นครับ
ก็คือมันก็เหมือนการที่เราเพิ่มพื้นที่ที่ให้น้ำมันจะกระทำขึ้นมาได้อะ
ถ้าเป็นแผ่นแล้วมันจะลอยน้ำนะฮะ
ก็คือถ้าเกิดมันเป็นกลมๆฮะน้ำมันจะขึ้นมาได้มันจะกระทำได้แค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็นแผ่นเนี่ยน้ำมันจะกระทำได้มากกว่า
และนี่แบ่งเป็นหลายๆก้อนนี่จะจะเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
คือเหมือนว่าเราจะเอาเนี่ยครับเป็นตัวหลักแต่ว่าเราจะเอาสองอันมาประกบไว้เพื่อเป็นช่วยกันประคองไม่ให้มันพลิกหรือว่า
หมายถึงตัวหนึ่งจะเป็นตัวกลาง
ใช่คือนี่คือตัวกลาง
อีกสองข้างจะเป็นตัวพยุง
ครับ
โอ้โหทีมนี้ออกแบบเรือให้มีลักษณะคล้ายกับกะละมังเลยครับโดยจะมีส่วนที่ต่อเพิ่มเติมมาด้านข้างอีกสองส่วนคล้ายๆกับกะละมังขนาดเล็กติดเอาไว้พวกเขาคิดว่าส่วนด้านข้างที่ออกแบบเอาไว้นั้นจะช่วยพยุงให้เรือนี้รับน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองครับจากนั้นก็ทำการบีบเพื่อให้เป็นเนื้อก้อนเดียวกันซึ่งนี่ก็คือผลงานเรือดินน้ำมันของพวกเขาหลังจากที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั้นก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าทีมโยธินจะสามารถใส่ลูกแก้วลงไปได้ครบทั้งสามสิบลูกหรือไม่ และตอนนี้ก็มาดูความสามารถในการลอยน้ำของเรือเปล่าๆกันก่อนเลยครับ
เอาละครับได้เรือลอยน้ำมาแล้วนะครับเป็นเรือดินน้ำมันนะครับและเราจะทดลองกันแล้วนะครับแล้วเวลาวางมันก็ต้องมีแผนการนะ
วางลงไปก่อน
เอาลองดูครับลูกที่หนึ่งครับลูกที่หนึ่ง หนึ่งคะแนนครับจะได้ไหม โอ้สบายสบายหนึ่งคะแนน ลูกที่สองครับเริ่มใส่ไปเลยนะฮะค่อยๆใส่ไปนะฮะ สองลูกแล้วครับ
การใส่แต่ละครั้งนี่ก็ต้องรักษาระดับให้ดีอย่าให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปและต้องใช้สมาธิมากๆเลยแหละครับ
ริมซ้ายด้านนี้นะฮะ สี่ครับ
เอาละครับการใส่ลูกแก้วนี่ก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆในช่วงแรกก็ยังคงไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับเพราะน้ำหนักของลูกแก้วนี่ยังไม่มากทำให้เรือยังคงสภาพอยู่ได้ปกติแต่เมื่อเวลาผ่านไปนี่ระดับน้ำนี่ก็มาปริ่มที่ขอบเรือมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็สามารถใส่ไปได้แล้วถึงยี่สิบลูกครับ
ตอนนี้น้ำ เข้าขอบแล้วนะฮะ โอ้ยเกือบจมแล้วฮะยี่สิบสองคะแนนครับ ยี่สิบสามคะแนนครับเดี๋ยวดูนะฮะโอ้ด้านนี้เริ่มปริ่มแล้วนะครับตอนนี้น้ำพร้อมจะเข้าทันทีแล้วนะฮะ
ตอนนี้ทุกครั้งที่ใส่ลงไปนี่ก็ต้องลุ้นมากทีเดียวครับเพราะขอบเรือบางด้านนี่รู้สึกจะปริ่มน้ำขึ้นไปทุกทีเลยแหละครับ
ด้านนี้ น่าจะได้อีกเหรอฮะครับยังได้อีกเหรอยี่สิบสี่นะครับ
ลูกที่ยี่สิบห้าจะได้หรือไม่ครับ
ยี่สิบห้า
โอ้โหตอนนี้เรือเริ่มจะปริ่มน้ำมากขึ้นจนน่ากลัวแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้ไปถึงสามสิบลูกหรือไม่
น้ำมันอยู่ทุกขอบนะครับ มันล้อมบ้านแล้วนะครับ
มาลุ้นกันต่อที่ลูกยี่สิบหกครับ
ไม่ได้ครับยี่สิบหกไม่ได้นะครับ แค่อึดอีกนิดเดียวนะฮะอึดอีกนิดเดียวเนี่ยอาจจะได้ถึงยี่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้โยธินบูรณะกรุงเทพนะครับรับไปยี่สิบห้าลูกยี่สิบห้าคะแนนครับ
แหมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมโยธินบูรณะด้วยครับถึงแม้จะใส่ไปได้ไม่ครบสามสิบลูกแต่ก็สามารถทำไปได้ถึงยี่สิบห้าลูกยี่สิบห้าคะแนนซึ่งเรือที่มีปีกด้านข้างแต่ก็ไม่ได้ทำขอบให้สูงเท่ากับตัวกลางทำให้น้ำทะลักเข้ามาได้ก่อนจึงทำให้เรือเอียงและจมไปในที่สุดนั่นเองครับ คราวนี้มาลุ้นกันต่อกับทีมประชาวิทย์จังหวัดลำปางกันบ้างครับ
มาที่โรงเรียนประชาวิทย์จังหวัดลำปางกันบ้างนะครับกับเรือดินน้ำมันนะครับจะสามารถบรรทุก เจ้าลูกแก้วนี้ได้มากแค่ไหนนะครับพร้อมนะครับมีเวลาสิบนาทีครับ
พร้อมค่ะ
วางแผนยังไงดีฮะ
ก็น่าจะทำให้ดินน้ำมันเป็นแบนๆค่ะ
ใช่เพราะว่าเราต้องสร้างดินน้ำมันเนี่ยให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสกับน้ำมากที่สุดนะเพื่อให้แรงพยุงของน้ำเนี่ยดันดินน้ำมันขึ้นมา
อ่านะครับก็ขอให้โชคดีครับกับก้อนดินน้ำมัน ก้อนแค่นี้ครับโชคดีนะฮะ
ครับ
พร้อมแล้วลุย
ทีมนี้จะทำเป็นแผ่นบางๆและใหญ่ครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยดีกว่า
ลวดด้วยนะครับ ทำไมก้อนเล็กก้อนใหญ่ฮะ
อันนี้เราจะทำเป็นขอบของเรือค่ะ
ขอบเรือ
ค่ะ
ไม่ได้ทำมาจากเรือแล้วทำขอบขึ้นมา
ไม่ค่ะทำก้อนนี้ให้มันแบนๆก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอานี้มาทำขอบ
ซึ่งการทำขอบเรือของทีมนี้อาศัยการปั้นดินน้ำมันแยกขึ้นมาเพราะเชื่อว่าน่าจะมีความแข็งแรงมากกว่านั่นเองครับ ซึ่งลักษณะของเรือนี่ก็เป็นแผ่นใหญ่ๆคล้ายกับใบบัวเลยแหละครับมีขอบสูงขึ้นมาเพียงเล็กน้อยซึ่งเชื่อว่าเมื่อใส่ลูกแก้วลงไปเรือลักษณะแบนแบบนี้จะรับน้ำหนักได้ดีกว่าและไม่จมลงมาอย่างง่ายๆนั่นเองครับ และนี่ก็คือผลงานเรือดินน้ำมันของทีมประชาวิทย์ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะสามารถวางลูกแก้วได้ถึงสามสิบลูกหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วนี่ก็นำเรือลงไปลอยน้ำเลยครับในตอนนี้
โอ้โหเนี่ยฮะต้องแบบประคองดีๆเลยนะครับมันบางมากนะครับพร้อมที่จะขาดได้ตลอดเวลานะฮะพร้อม เอาเลยฮะลองดูครับลองดูฮะ ลองทดสอบดูก่อนนะฮะด้านไหนลอยน้ำด้านไหนจมน้ำ
แหมเนื่องจากขอบที่มีความสูงไม่มากแค่วางไปเฉยๆนี่ก็ปริ่มน้ำแล้วแหละครับไม่รู้ว่าจะสามารถใส่ลูกแก้วไปได้ครบสามสิบลูกหรือไม่
ขอให้โชคดีนะครับเอ้าเริ่มเลยครับลูกที่หนึ่งครับ เชิญฮะดูซิว่าจะหล่นลงไปเท่าไหร่นะครับจะจมน้ำไปเท่าไหร่นะฮะ ชิวๆนะครับสบายๆนะครับเหมือนเหมือนทำให้ด้านข้าง เพเยอขึ้นมานิดนึงนะฮะ
แหมตอนนี้ก็ยังผ่านไปได้อย่างชิวๆเลยครับ
ไปครับ ลูกที่สองครับ สามแล้วครับตอนนี้ยังอยู่ได้นะฮะ
และตอนแรกนี่ก็ยังไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นครับเพราะน้ำหนักของลูกแก้วนี่ยังไม่มากนั่นเองซึ่งสิ่งที่เห็นนี่ก็คือขอบของเรือที่ปริ่มน้ำตั้งแต่แรกก็ยังคงไม่ต่ำลงไปมากกว่าเดิมครับแต่ที่น่าจะเป็นปัญหาก็คือพื้นกลางของเรือนี่ซึ่งเมื่อรับน้ำหนักลูกแก้วมากขึ้นนี่ก็เริ่มแอ่นและย้อยอย่างที่เห็นนี่แหละครับจนกลัวว่าจะขาดขึ้นมาระหว่างการใส่เลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ยี่สิบเอ็ดครับมีด้านไหนน่ากลัวอีกฮะ ด้านไหนน่ากลัวครับ
ถ้าเราเอาใส่ข้างบนนี้ได้ไหม
ได้ครับไม่เป็นไรฮะมันอยู่ในเรืออยู่แล้วครับ ลูกที่ยี่สิบสองนะฮะ เอาแล้วครับ เริ่มสอนสองแล้วนะครับ
โอ้โหเมื่อถึงยี่สิบสองลูกแล้วนี่ขอบเรือเริ่มใกล้กับระดับน้ำแล้วแหละครับไม่รู้ว่าจะไปได้อีกกี่ลูกครับ
ได้ครับยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามได้ครับ ดูเหมือนตรงกลางมันจะหุบลงไปแล้วนะ
ใช่ครับผม
มันมันมันมีโอกาสจะปริแตกไหมฮะ
น่าจะมีนะคะ เพราะว่าดินน้ำมันมันบาง
มันบางมากเลยนะฮะ จะซ้อนสองหรือจะยังไงฮะ
ด้านข้างก่อนครับ
ด้านข้างนะครับไปต่อครับยี่สิบสี่แล้วครับ
ซึ่งน้องๆนี่ก็รู้ปัญหาครับว่าเรือที่มีความบางมากๆนี่อาจจะปริออกเมื่อไรก็ได้
ยี่สิบห้าครับ สบายสบายนะฮะโอ้อีกห้าลูกไหวไม่ไหว
ไหวครับ
ยี่สิบหกครับ อีกสี่ลูกฮะอีกสี่ลูกเต็มครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ อีกสามลูกครับ ยี่สิบแปดครับ
เอาละครับอีกสองลูกเท่านั้นจะทำได้หรือไม่ครับคุณผู้ชม
เหลือสองลูก ได้อีกนะฮะ ยี่สิบเก้าครับลูกสุดท้ายครับจะเต็มแล้วนะครับ ออกมาเป็น สามสิบแปด โอ้โห